ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง ผู้คุมทำอะไรบ้างอยากรู้ไหม ใน EP 19 ต่อจาก EP 18 ได้เล่าไว้เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้คุมงานสูทกรรม วันนี้มาต่อกันเลยนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องเกณฑ์ตัวชี้วัดของสูทกรรมที่เน้นๆ ต้องมีเมนูอาหารที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สารอาหารในแต่ละวันต้องครบทั้ง 3 มื้อ จัดเมนูไว้ครบ 1 เดือน ผู้คุมควรเก็บตัวอย่างอาหารทุกมื้อ แช่แข็งไว้เป็นหลักฐานเมื่อเกิดกรณีพิพาทต่างๆ ระหว่างผู้ประกอบอาหารกับผู้บริโภค ไว้ราว 1-2 อาทิตย์ เชิญผู้เกี่ยวข้องมาสุ่มตรวจสารปนเปื้อนในน้ำดื่มน้ำใช้ อาหารสด ผักผลไม้ อีกทั้งมือผู้ประกอบอาหาร เครื่องปรุงต่างๆ ต้องมีมาตรฐาน รับรองไม่นำของหมดอายุมาใช้ในการปรุงอาหาร ของสดประเภทเนื้อสัตว์ต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่กำหนด มีเครื่องวัดอุณหภูมิติดไว้ชัดเจน มีการจัดเก็บถังแก๊สได้มาตรฐานเป็นสัดส่วน ห่างจากแหล่งกำเนิดความร้อนตามเกณฑ์ มีตู้ชั้นวางวัสดุในการประกอบอาหาร แยกชัดเจนเป็นระเบียบ ของใกล้หมดอายุ วางไว้ด้านนอก เพื่อหยิบมาใช้ก่อนที่จะหมดอายุ ห้องเก็บของควรมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกและปราศจากสัตว์กัดแทะและแมลงรำคาญ เช่น มด แมลงสาบ ห้องประกอบอาหารควรติดมุ้งลวดป้องกันฝุ่นละอองและนก หนู แมลง กลิ่นของอาหารฉุนเฉียวแรงเกินต้าน ต้องจัดให้มีเครื่องดูดกลิ่นควันไว้เฉพาะ ควรมีถังเก็บน้ำที่ได้มาตรฐานไว้ประจำงานสูทกรรม กรณีอุปโภคล้างอาหารสด ผักและผลไม้ น้ำที่ประกอบอาหารควรเป็นน้ำบริโภคที่ผ่านการกรองที่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะอย่าให้มีกลิ่นคลอรีน เมื่อประกอบอาหารในแต่ละมื้อควรตักเมนูเช้า กลางวันและเย็นใส่ตู้กระจกโชว์ไว้สำหรับผู้บริหารมาเยี่ยมชมและชิม อาหารที่ปรุงสุกทุกอย่างบรรจุอยู่ในภาชนะหม้อสแตนเลส สะอาดมีฝาปิดมิดชิด วางไว้เหนือพื้นอย่างน้อย 50 เซนติเมตร หรือตามเกณฑ์ของตัวชี้วัดนั้นๆ ถาดใส่ข้าวนึ่งระหว่างรอตักเสิร์ฟ ควรมีฝาปิด หรือผ้าขาวบางสะอาดคลุมไว้มิดชิด ตรงนี้อาจเทใส่หม้อสแตนเลสไว้ก็ได้แต่ต้องปิดฝา สอนวิธีวางฝาหม้อให้ถูกต้อง เวลาตักเสิร์ฟควรสวมหมวกคลุมผม ปิดปากจมูกด้วยแมสที่สะอาด สวมผ้ากันเปื้อนที่สะอาด และควรสวมถุงมือพลาสติกใสในการหยิบจับอาหารที่เป็นชิ้นเฉพาะเช่น ปลาทอด หรือใช้ที่คีบอาหาร อย่าใช้มือเปล่าหยิบจับ ผู้แจกอาหารควรใจเย็น รับฟังเมื่อมีผู้บริโภคติติงรสชาติ ไม่ชวนผู้บริโภคทะเลาะหรือแสดงสีหน้าวาจาเกรี้ยวกราด ให้นึกถึงใจเขาใจเรา ผู้ต้องขังหรือนักโทษ แม้จะมีสตางค์บางครั้ง ก็ไม่มีอาหารถูกปากให้พวกเขาซื้อมากนัก ควรขอบคุณผู้ติติง แล้วนำไปปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมจะดีกว่านะคะ ผู้คุมควรอยู่ด้วยในทุกช่วงสถานการณ์ โดยเฉพาะตอนจัดเลี้ยงอาหาร มีการตักอาหารทุกเมนูให้บุคคลภายนอก งานสูตกรรมชิมและคอมเมนต์ อาหารเมนูนั้นๆ ปรุงสุกไหม กลิ่นอาหารหอมหรือเหม็นเน่า เนื้อสัตว์นุ่มหรือเหนียว เป็นหนังสติ๊ก ข้าวสุก ดิบหรือแฉะ เป็นต้นนะคะ ระหว่างจัดเลี้ยงผู้คุมต้องเดินตรวจตามโต๊ะ พูดคุย ทักทายคลายความตึงเครียด เวลาคนหิวควรพูดด้วยวาจาที่ไพเราะเสนาะหู อดใจไว้พูดติติงทีหลัง ไม่งั้นจะเป็นเหมือนกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะ น้องๆผู้คุม สูตกรรมทุกๆท่าน พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบการเล่าเรื่องแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ